โอ้โห นาราย่างปลา
ล้างปลา
เสร็จแล้ว
อ๋อหอกินด้วยค่ะ โอ้โหอร่อยไหม เอานะขวัญน้อง
เนี่ย
<laughs> หนูให้กินไม่ยอมกินเนาะ
อะไร
โอ้เป็นไร
โอ้
โอ้
ทำอีกไง ทำเยอะๆ เราจะเอาไปขาย
นุ่ม
ไปขายให้ยายกุลเนาะ
โอ้โห ย่างตรงนี้ค่ะ ย่างกับพื้นค่ะ
ปลาหมึกเหรอ
หมึก อ๋อ หมึก
อืมอยู่อยู่
อือหือย่างหมึกขาย
ไม่ไม่
ไฟไหม้
ไม่ไม่
ไฟไหม้
อุ้ยมันไหม้แล้ว
โอ้ย ทำไมรู้ล่ะว่าไหม้รู้ได้ไง
เดี๋ยวเราไปเอาอะไรมาให้โชว์ไหม
พอแล้ว
โอ้ไหม้แล้ว ไหม้แล้วเหรอ
อะไร
สุกยัง สั่งหนึ่งไม้ค่ะ สุกยังคะ โอ้เป่าโอ้มันร้อน โอ้โห นาราย่างปลาอะไรคะ โอ้โห ชิม โอ้โห ชิมปลา โอ้โห ตอนนี้กำลังชิมปลานะคะ อร่อยไหม
อื
โอ
ม้
โอ้โห ได้ของใส่ด้วยล่ะ อือหือย่างปลากินกัน
กินค่ะ
อ่ากินข้าว
กิน
ปลาร้อนไหมคะ
มาร้อน
ปลาร้อน อ๋อ มีกี่ไม้คะแม่ค้า มีกี่ไม้คะ
กินม้า
มี
กินค่ะ
อ่ากินค่ะ ได้ค่ะ นับสิคะมีกี่ไม้ หนึ่ง สอง มีสองไม้
ชนไหม
ค่ะ
เอ้ย
โอ้ย
ดีแล้ว
โอ้ร้อนไหม
ร้อน
ร้อน เอาย่างอีกค่ะ
อือร้อน
โอ้ร้อน เอาย่างอีกค่ะ เอาย่างอีกเร็ว อุ้ย โอ้โห อ่า อร่อยไหม อ่าย่างอีกค่ะ โอ้โห เสียงคนคุยกัน ทำอะไรคะ
รองเท้า
ถอดเท้า โอเคค่ะ
ผู้หนาว
อ่าฮะ อุ๊ยน้าขวัญเอาเตามาให้ย่าง ว้าว
ว้าว
มีเตาไฟฟ้าด้วยเหรอ
โอ้ยเขามีไอ้เตาไอ้
โอ้โห เราไม่ <laughs> เราไม่ใช้ฟืนแล้วเหรอ โอ้โห กดด้วย เก่งจังเลย
มันไม่ได้ทนหรอก
สุก
ว้ายมีเตาอินฟราเรดด้วย
สุกยังคะ อือหือ
อุ้ย กดเร่งไฟ ใส่เครื่องไหมคะ
ใส่เครื่องด้วยค่ะ
ใส่เครื่องมาม่าไหมคะ
ใส่เครื่องเท
อุ้ยหมาล่า
โอ้โห แม่ค้าขายดีเลย
สุกเลย
เออ สุกเลย
เลยฮ่าเสร็จแล้ว
อืม เสร็จแล้ว
ขายไม้เท่าไหร่คะ
ข้าว
อุ้ยปิดเครื่อง
ข้าว
กี่บาทคะ อ้าว
ไม้เท่าไหร่คะ ไม้กี่บาทคะ
สิบบาท
อ่า ให้ตังค่ะ ซื้อค่ะ
อ่ามีคนมาซื้อ
ให้ตังค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ตังไว้
เก็บใส่กระเป๋าค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออ เก็บใส่กระเป๋า
มีคนซื้ออีกไหมคะ
อุ่นค่ะ
คุณค่ะ
คุณค่ะโอ้
อ
เก่งจังเลยอ่าใส่เครื่องอีก
ืม
อ่ะ ถอดไหมคะ
เท้า
ถอดเท้า ย่างเสร็จเอาใส่ใบตองนะคะ ใจไหม
ไป
โอเค นี่นะคะ ย่างเสร็จเอาใส่ใบตองนี้นะ
แม่ค้าคะแม่ค้าคะแม่ค้าอุ้ย อืม
อืม โอ้โห
อืม กด อืมกด
อืม
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยยืนแรงไปหน่อยนะ
อุ้ยเตาเกือบกระเด็นเนาะ
อืม เบาไฟ
อือ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้แกะออกเลย เสร็จแล้ว
อือหือ
อื ม อ๋อ เอาไม้ออกเลยใช่ไหมคะ
อืม
อืม โอ้โห
ค่ะอืม
กดโอ้กด
เพิ่มไฟ
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องค่ะ อืม อื
อืม
ม อืม ดู ดูเนาะ
สุกยัง
ทุกอย่าง
อือหือ
มีดอกไม้ด้วย
อ๋อหอย่างดอกไม้ด้วยเหรอ
ซื้อไม้หนึ่งค่ะแม่เอ่อแม่ค้าคะซื้อไม้หนึ่งค่ะแม่ค้า
มีคนซื้อ
ซื้อค่ะ ซื้อด้วยค่ะ
ซื้อ
ค่ะ
นี
นี
ค่ะจ่ายตั่งค่ะ
่
จ่ายตังค่ะ
เอาตังเก็บ
ค่ะ
ตังเก็บคุณค่ะด้วย
ค่ะ
ค่ะ อืม